ส่วนประธานนปช.ก็แถลงย้ำระดมมวลชนตรึงกำลังที่ถนนอักษะประเมินสถานการณ์ก่อนเคลื่อนขบวนครั้งใหญ่พร้อมแนะทำให้ทำประชามติเพื่อหาทางออกให้กับประเทศด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.แถลงว่าเตรียมระดมมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถนนอักษะตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคมเพื่อเคลื่อนไหวครั้งใหญ่หากมีการจัดตั้งนายกคนกลางจากที่ประชุมของสมาชิกวุฒิสภาในช่วงเย็นของวันนี้พร้อมกับยืนยันว่านายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีนั้นมีอำนาจเต็มในการเสนอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งครั้งใหม่ได้ ทั้งนี้หากพรรคประชาธิปัตย์และคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่พร้อมในการเลือกตั้งต้องทำประชามติเพื่อสอบถามประชาชนทั่วประเทศว่าควรมีการเลือกตั้งหรือไม่หรือการปฏิรูปซึ่งจะทำให้การชุมนุมของกปปส.และนปช.รวมถึงความขัดแย้งทางการเมืองนั้นยุติลงซึ่งจะเป็นทางออกของประเทศ